ไปมอบตัว นี่คุณแสงระวีไอ้พนักงานเสิร์ฟโดนยิงนี่บักเสือมันกำลังจะเข้าไปช่วยเขาโดนยิงไอ้คนหนึ่งเขาโดนยิงอยู่ที่ดาดฟ้าชั้นบนเหรอ นี่เป็นผู้กองสิงห์เหรอ
เจอนักสู้พันข้าวเหนียวไหมจ๊ะยังไม่พบเลยครับ
กับผู้ชายตัวนั้นเหรอนี่
ตามหาไม่ได้เจอครับ
กับเพื่อนผู้ชายนี่เขาไล่ตามหาตัวไอ้บักเสืออยู่บนดาดฟ้าเหตุจะเอาปืนไปยิงไอ้สอน พลาดไปโดนยิงใส่พนักงานเสิร์ฟอาหารเลยนี่ที่ดาดฟ้า
ไม่จ่าไม่เจอครับผู้กอง มันจะหายไปไหนอ่ะมันต้องอยู่ที่นี่แน่ครับ
จะหายไปไหน
มันไม่มีทาง
อย่าไปเพจอย่าไปเพจนะท่อม
ที่การปิดล้อมของเราได้
ปิดน้องของเราได้
ผู้กองครับ
ผู้กองครับ
พบนักสู้พันข้าวเหนียวแล้วครับ ไหนหมู่บนดาดฟ้าครับ พนักงานคนนี้ได้ยินเสียงดังก็เลยขึ้นไปดูแล้วก็
พนักงานคนนี้เสียงดังขึ้นไปดู
เห็นนักสู้พันเหนียวยิงผู้บริสุทธิ์ครับ แน่ใจนะ
แน่ใจนะ
ว่าคุณเห็นมันยิงผู้บริสุทธิ์
มันยิงผู้บริสุทธิ์
แน่ใจค่ะเป็นนักสู้พันข้าวเหนียวแน่นอน
เป็นนักสู้มันข้าวเหนียวยิงพนักงานเสิร์ฟอาหารโดนยิงผิดคนคิดว่ายิงไอ้สอนแล้ว
อย่าให้มันหนีไปได้ ครับผู้กอง
ไอ้เสือโดนยิงสวนไปใส่พนักงานเสิร์ฟกะเสิร์ฟโรงแรมที่ดาดฟ้า
เร็วหมู่บสขอบคุณมากครับออกทุกจุด
นี่ไอ้เห่าดง นี่รูปภาพเป็นไอ้เห่าดงกำลังจะไปเปิดกระเป๋าให้กับกำนันฉ่ำนี่มันใส่หน้ากากคล้ายๆบักเสือนี่ นี่ก็เป็นไอ้เห่าดงเหรอนี่ นี่ก็เป็นไอ้หมีไอ้เห่าดงเหรอนี่ไอ้เห่าดงนรัตพัฒเห่าดงอำ
เรียบร้อยครับพ่อกำนัน ทุกคนเชื่อสนิทเลยละครับ ว่านักสู้พันข้าวเหนียว เป็นโจรขโมยเพชร
นรัตพัฒนพงษ์ชัยนี่มันมากับไอ้
ทำงานได้ดีมาก
ทำงานจีๆแบบ
แล้ว
เร็ว
ทางพี่สอนเหรอครับพ่อกำนัน
ท้ายสอนพ่อกำนัน
ทุกอย่างเป็นไปตามแผน
ทุกอย่างไม่ไปตามแผน
ไอ้บักเสือ
เอเบกเสีย
จะต้องมาติดกับดักเอาตัวไม่รอดแน่
ต้องมาจิตกับเด็ก <laughs> จิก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 เปิดเปิดเปิด
นึกอยู่แล้วเชียร์
นึกอยู่แล้วเชียวเป็นกับเด็ก
ว่าจะต้องเป็นกับดัก ที่พวกแกขุดล่อนักสู้พันข้าวเหนียว
ขุดย่อนักสู้พันข้าวเหนียว
สู้สู้สู้เฮ้นักสู้พันข้าวเหนียว สู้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 เฮ้
นึกอยู่แล้วเชียร์ว่าจะต้องเป็นกับดัก
นึกอยู่แล้วเชียว
ที่พวกแกขุดล่อนักสู้พันข้าวเหนียว
ที่พวกแกขุดล่อนักสู้พันข้าวเหนียว
นี่แก
นี่แก ดาวน์โหลดเพลงและเสียงรอสายนักสู้พันข้าวเหนียว ดอกจัน497กด127 35 บาทต่อเพลง
นึกออกแล้ว
นึกออกแล้ว
ที่แท้ก็พวกอยากดัง
ที่แท้ก็พวกอยากดัง
นางกุหลาบ
นางกุหลาบแดง
ก็ดีที่แกรู้ว่าฉันเป็นใคร
แกนี้ก็รู้ที่ฉันเป็น
แกจะได้บอกหัวหน้าของแก
จะได้บอกมานะแผนการล่อนักสู้เป็นเดียว
พันข้าวเหนียวอ่ะ มันพังไม่มีชิ้นดี
มันพังไม่มีชั้นดี
เพราะว่ากุหลาบ
เพราะว่ากุหลาบแดง
โ
โถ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 
นี่หนู
ร่วมสนุกกับนักกรนักสู้
สาว
สาวสวยหุ่นหน้ากอด
กอดอย่างหนูเนี่ยนะ
ชิงรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกไอ สัปดาห์ละหนึ่งคัน
สู้
สมเป็นเมียพี่ สนุก
สนุกกว่าเยอะนะหนู
คำถามเพชรที่ถูกปล้นชื่อว่าอะไร เพชรที่ถูกปล้นชื่อว่าอะไร ครับถาม
งั้นแกก็ลอง
เอา เด็กสีลงนี่นี่จะยิงยิงโดนตับแล้วโดนตับเตะแล้วนี่นี่จะให้พี่ยิงกันยิงยิงยิง477 000เอาไปยิงยิงยิง